GAC AION แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเครือ Guangzhou Automobile Group กลุ่มบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ในรัฐวิสาหกิจจีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า GAC Group มียอดผลิตและขายถึง สองจุดสี่ ล้านคัน เป็นรายได้กว่า สองจุดห้า ล้านล้านบาท ส่วนครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็กวาดรายได้ไปแล้ว หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท แบรนด์ AION เองก็กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แม้เพิ่งก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เติบโต หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ยอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คัน เป็นรายได้ หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาท AION เลือกประเทศไทยเป็นที่แรกสำหรับการดำเนินธุรกิจในต่างประเทศ เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยโดยตั้งบริษัท ไอออน ออโตโมบิล เซลส์ ประเทศไทย จำกัด พร้อมขาย AION Y Plus เมื่อไม่นานนี้ ให้ความสำคัญกับตลาดประเทศไทยไม่น้อย พาคณะสื่อมวลชนไทยเยี่ยมชมโรงงานแบบทุกซอกทุกมุม เป็นสื่อนอกประเทศจีนกลุ่มแรกที่ได้สัมผัส ประชาชาติธุรกิจมีโอกาสได้เข้าชมโรงงานอัจฉริยะของ GAC AION ที่เมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน AION ทุ่มทุนสร้างฐานใหญ่แห่งนี้กว่า ห้าหมื่น ล้านบาท บนเนื้อที่ สามพันสองร้อย ไร่ เป็นโรงงานผลิตรถยนต์ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน ตารางเมตร มีทั้งศูนย์วิจัยและพัฒนา ศูนย์ทดสอบความปลอดภัย ห้องปฏิบัติการ อาร์ แอนด์ ดี นิทรรศการเทคโนโลยี และห้องปฏิบัติการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นระบบอัจฉริยะ เอ ไอ โรงงานแห่งนี้สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ สี่แสน คันต่อปี จากทั้งหมด สองร้อยสิบหก station รถหนึ่งคันใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการผลิต เฉลี่ยแล้วจะมีรถออกจากไลน์ทุกๆ ห้าสิบสาม วินาที ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะ AION สามารถผลิตรถได้พร้อมกันหลายรุ่นและหลายสี ต่อเนื่องไปที่งานติดตั้งกระจก เบาะ และล้อก็ใช้หุ่นยนต์ทั้งหมด ซึ่งถูกใส่ระบบให้สามารถติดตั้งแบบคละรุ่นได้ไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนกันทั้งล็อต หัวใจของรถยนต์ไฟฟ้าคือแบตเตอรี่ รายการผลิตส่วนนี้ของ AION ใช้ เอ ไอ Data และพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญ การผลิตแบตเตอรี่ถูกให้ความสำคัญเป็นพิเศษ มีกล้องจับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมี Data เช็คย้อนหลังหากมีข้อผิดพลาด แบตเตอรี่ของ AION ผ่านการทดสอบติดไฟและลุกไหม้ด้วยการยิงปืนใส่ ในสถานการณ์เสมือนจริงที่รถกำลังวิ่งอยู่ ช่วงแรกที่กระสุนพุ่งใส่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น แต่ เอ ไอ และระบบหล่อเย็นจะทำงานทันที เซลล์ที่แยกส่วนกันจะไม่ทำให้ประกายไฟกระจายไปจุดอื่น ที่สำคัญแบตเตอรี่สามารถแช่น้ำได้นาน หก ชั่วโมง และรับประกัน แปด ปีหรือ สองแสน กิโลเมตร เหมาะไม่น้อยกับประเทศไทยที่มีฝนตกและน้ำท่วมบ่อย อีกส่วนที่อยู่ติดกันคืองานเชื่อม พื้นที่กว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร ใช้หุ่นยนต์ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความแม่นยำในระดับมิลลิเมตร การเชื่อมของไอออนใช้นวัตกรรมรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดมลพิษน้อยสุด แทบไม่มีเสียงและกลิ่นเหม็น การใช้หุ่นยนต์ทำให้เงียบและเกิดประกายไฟน้อยมากในระดับเผาไหม้ที่สมดุล หุ่นยนต์ยังสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานอย่างรวดเร็ว ด้วยแขนกลที่มีประสิทธิภาพ สลับจากเชื่อมสกรูไปหัวเชื่อมอลูมิเนียมได้ในเวลาไม่นาน ส่วนความคืบหน้าของการลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของไอออนในประเทศไทย ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตั้งโรงงานและคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมผลิตได้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้วิธีเช่าโรงงานในเขต อี อี ซี โดยมีการปรับปรุงพื้นที่และได้ทยอยนำเข้าอุปกรณ์สำหรับผลิตรถยนต์ ถือเป็นโรงงานผลิตรถพวงมาลัยกว่าเพื่อรองรับตลาดประเทศไทยและส่งออกในภูมิภาคอาเซียน